ครับสวัสดีพ่อพี่น้อง
นี่คันกั้นละกั้นนะนี่นี่นี่
พบกับช่องตาเสมชาแนลคือเก่าเด้อพี่น้องเด้อ
เออกัดเทิงตัวนี้ก้อน แล้วละกัดไตพร้อม
เมื่อนี้พามาเบิ่งยกยอพี่น้อง
อืม
พามาเบิ่งยกยอ
โอ้ยตึกกะซ้ำ บ่ตึกกันแหละ
ลงเถอะแม่ลงเถอะแม่นั่งอยู่นี่ก็ได้
หมายเลย
บ่ขาด
ท่าน บ่ถือบ่
โยก็ยังบ่เห็นพอได้จักโตอยู่ดุบ่
คำน้ำมันน้อยอีหลีนี่นะ
พูดไปเอาเหอะเพื่อนพูดพูดไปเอานะกันทำ
เดี๋ยวตกตึกหลายๆ
กันนั่งทึ่งเลยล่ะกันหันพร้อม
โอ้ยการไม่ได้โคตรโกรธป่านนี้มันก็หนีมันละป่า
เอากันแล้วแหละจะให้กันน่ะ อันนั้นมันเข้าป่าน้ำเนาะอันนั้นเข้ากันนี้แบบมันตรงกันแบบนี้ อืม
บ่ป้าป้าแล้วขึ้นมันก็ มันก็เมิดมือผู้แล้ววันนี้นะ
มาขยมซอยกันเลย
โอ้ขยมคือก้าวข้าพวกขึ้นนะ
งมหอยสู หางมหอย คันบ่เป็นตาก็พูดแล้วหรอกยายกุ ที่ใด โอ้ย
เอานี่ละเยอะย้ายเยอะย้ายเอานี่ละมึงไม่จะนัดกันไหม
อืมจังมาตาดึกไปเช้าๆนั่นน่ะ
มันฮอดชายน้ำเดี๋ยวนี้นะ
นี่นี่ไปกันมุงกิ้วนี่โทษกัน
บ่แล้วว่ามันฮอดเทิงผู้บ่เดี๋ยวนี้น้ำนะ
ข้างหลัง ไปไป พอเทิงมันน่ะตื้นน้ำบ่เลิก
อ่ะลงลงลงหลายๆคนป่ามันก็เหย้าเลย อันนี้น้ำมันใสจริงๆอยู่ป่าเขาบด
ใช่ครับ บ่แล้วค่อยก็หากะมานี่ยางรอโหยนี่แหละหมู่โหขึ้นโหลงน้ำหมู่นี่แหละน่ะมือแต่ข้อกระนังแหละมัน
โอ้ขาดไปแบบนี้เนาะ
เออ มันยังกัดคอขาด ขาดเลย ขาดไปข้าง
มีป่าบ่
นางเตืออยู่สะ นังเลยเนาะ
บ่แม่นอีหลีแล้ว
ขาดกระฟูงแหละ
เพราะว่าพือกัดหันได้เลยเอาอันนั้นขึ้นได้นะ
ปลาอยู่ในหัน
ป่ามันก็อยู่ในหันแหละ
ก็นั่นแหละจังกันหันแหละจากเอาหือ
อย่าเดี๋ยวให้มันไปอยู่หันละเดียวคนสิลูกมาเฮาเอาทั้งนี้จะก้อน มันไปอยู่หันละ เป็นของเฮาแหละ
แม่นไปสิลูมา
อันอบตเมื่อโอเคอยู่ เออ ไปตื้มมึงก็ดีกว่าอัน ไปห้อยยีราชทว่าผี
มันก็ยังเป็นได้เนาะ
จอบแหน่ก็มีแต่ไม่ยิ่งไม่หยังก็มีแต่ไม่ยิ่ง
โพหินลาด
บ่โทษมีผู้เดียว
โพหินลาดแท้มือมันก็ยังเป็น
อ่า จับเอาป่าน่ะ
เรียกปลาขาวตัวบักใหญ่หนึ่งบาท
ไปใดน่ะ
โอ้ย
อ่ะง่วงมันก็ได้ได้ปลาน่ะมัน
งมมาป่าเฮ้ยงมหอยสั่นน่ะงมปลาหั่นน่ะ
ว้าว
ได้ได้เราได้เอาได้เอา
เว้ ยเราปริญญาใช่เมื่อกี้นี่นั่น
พอจะงมเนาะงมปลางมปลา
โอ้ย
ง่วงมาก็เป็นโอ้ยแสดงฝีมือลิสา
ฮัลโหลเขางมมาปลาว่ามันงมหอย
โอ้ยตายแล้วลูกจะว่าผู้เจ้าก็ได้พอ
งบงบประมาณ
ว้า
เย้
ไปไปกัดไปกัด นั่นนั่นนี่อะไรนะโทษกัน
เอาแยงไปกันนะฮัน
ยากไปนะแม่ตะแต่ไปยากพังอยู่โพนมันสิไปพูดปลานะ
โอ้ก็อย่าเผาโกนกว่าชา
นั่นแหละ
เขาว่าสิกันน่ะไปเฮ็ดหยังหลายไป
บ่ได้กันนั่นแหละ
มันมันคาดว่าทางนั้นน่ะแต่ให้มันอยู่อุ้มนั่นล่ะ
แล้วผูมันสิรอดคว้าไปผ้าพุตี้ล่ะ
มันบ่ไปมันมี
บ้า มันบ่แน่คือกันแหละว่ายังไม่จะไปม่นกันก็โด ขโมยง่อมอีหลีนะมันจะเข้า
มันคาดแล้วได้มันมีท้องปลาล้านหินได้หั่นได้ผ่าน้ำล้นซื่อๆมันคาดและน้ำน่ะ ปลามันอยู่ได้ขยะน่ะ มันแน่ป่าบอนน่ะก็น่าจะรู้แต่
กระแปย่อยแม่บอลน่ะตัวใหญ่นะ
แปะบ่ ย่อเร็วๆจะดุ้งกันน่ะ มันบุยเมื่อกี้น่ะ
แลนบ่ได้ได้มันเมื่อยแลน ใหญ่แลนท้อมันเมื่อย
กุลการแท้ชุลา
นี่แต่สมุนเนาะอันนี้นะ พากันลงงมเด้อ
มางมช่วยเอ้ยปลานะ
ที่มาหลายๆนี่นะบ่ได้แม่นมาอย่างได้ที่โล่งเลยสองคนนึงได้นี่นะ
เอ้า
เบิ่งอะ
ทน กัดมาไหน
มึงจะไปใช้บางน่ะ
เอา ทน เอามาให้แล้ว โทษเด้อหลังนี่
โอ้โหเธอครับผม
เอา เอาแน่เอาแน่
ไปกันไปกันผูกไปกันผูกผูก
เอาสิไปการยังหัน แต่ตัวนี้มีอยู่เพิ่นนำประการพูนทั้งนี้เด้พวกกัดทางใดจ้ะ
เอา มันมีจักด่างเด้อ
สามอยู่ในหันน่ะ
ไปลงไปกันนะแม่
ฮะ
มันคาดว่าง
เออก็แล้วไปกันแต่ทั้งผีกับพ่อตัวเทิงน่ะ
ไปพุ่น
เอาบ่กันจังไดมันบ่ได้ขาดได้
บ่
ไปกันเอาตัวแดงนี่ไปกันน่ะ เอาแล้วสามอันนี้มาทั้งผี
เอาตัวแดงใช่
ตัวแดงไปหั่นน่ะ
มันสิถึงบ่
เออเย็นนี่
เออมันชัดๆตัวพุ้นน่ะไปหั่น
มันเลิกอยู่บ่ได้หั่นน่ะ
มันนาผายได้ฮะน่ะโทษมันพันเป็นพระล้านหินน่ะยังหินน่ะนะกันวะน่ะ
เอามันเป็นพระลานหินพร้อมบ่เนี่ยหั่น
หั่น
จะลุงฮะกัดใกล้เพิ่นแหละ
เออนั่นน่ะแงงสามอันอยู่หั่นน่ะสามอัน อ่า ใส่
ค่อยประสานให้กับพ่อแห้ง ผู้ใหญ่ อบตประสานให้ ประกาศให้เลย
ชามันก็มีแต่อันสั้น
กลางโคก
เอาตัวสั้นมาไปใส่ เบิกกะเบิกใส่กัน
อีไปต่อกันมันก็ง้อเดี๋ยวเนาะ
เอาตัวแดงน่ะไปกั้นทั้งคุณตัวเนาะสั้นน่ะเออ
นี่ก็กั้นเอานี่ก็ต้องกั้นไปไกลนี่กั้นถึงวันในโลดนี่
มาหาพวกตึกแห่มาหลาย
ลายจังยับอ้อ เออลายจังยับออกไปดู แต่คนมันหลายเลย เต้นออกทำบอก
ขาดจะดุงขาด หาไม้เน็บแม่หาไม้เน็บว่ามันมันบ่ขาดตาย
ไม่ก็บ่มี
หมู่บ้านเฮ้ยวันได้จะลุงเงินไหมน้ำยายคอน เออเพิ่นนั่นแปรซื้อให้เพิ่น
มาให้บ่หาจุงอ่ะ
โอ้ยลืมเนาะ
อย่างเรื่องมาฮอดสลับบ่สนาดนะ
กายกายอยู่เถงหั่น
สลับก็ไม่ได้เอาบ่
บ้าเหลียวไปเบิ่งก็คือมันหอมมันบ่ได้หอมเลยก็บ่จัก
เออกวาง
มันหอมมึงหันไปกัดเออมึงหันน่ะตัวแดงน่ะตัวแดง
จึงใส่กับเล็ก
ใช่ลองดู
เออ
เออหั่นน่ะพอดีเลยหั่นน่ะกับหั่นน่ะ กัดพวกมันน่ะจะกัดดึงไป
ไปไป ไป ไป เสือนั่นตัวแยงอันนั้นน่ะ แยงอันนั้นที่ใช้งานอยู่บ่ ของไผ
เอาไปกัดเอาของ
เอาไปเราห้ามบ่ถึง
ไปกัด
ในว่ายางลงมา
ถ้ามาถึงก็เอาลงมาเออ
ไปหั่น สองอันนี้
เอาให้จากมือเลยมือเห็ดจะดูเลย มีเวะอยู่ในสภาวะจะเห็ดจะดูว่าจะไปตื้อป่าวันที่สามสิบ จุงกูเป็นดาว
แต่ แต่ มายัง ต้องผมยาวเหรอ
ไปเกือบแต่ว่าบริยานเย็บหนามบ่
จ้าแม่
จื้อเลย
เห็นบ่ตอนหอบน้อยๆไปซื้อปลาน้ำกันนะฮะ
หนัง
คือประกัดตัวพีก้อนเลย
หนังผมผีมันฮ้อน
ไปใส่พ่อจะกักกันมีพุ่นพุ่น
ไปยังกับหนังอยู่นี่เลยว่ะ
ที่หน้าขนาดเราเป็นสาวแล้วเนาะ
นี่ได้ถุงแยง ไม่เอาดิได้ถุงแยง
ไปโลดไปสิไปงมหูนะคนงมได้อยู่นะ
ที่ได้รำคือนะครับ พอดีเมฆค่ะป้าจะเป็นบ้าวเด้อเนาะ
ถุงแยงก็มาเดี๋ยวไป
โอ้
บ่เอาอีกมีโซ่อะไรอีบ้ามานึงเดี๋ยวสะเบิดเลย พออีพ่อเฮือนอีพ่อบ่มีบ่สะ
เออเฮ้ย
บ่บ่ว่าขี้
โอ้บ่ได้บอกมัน
ผู้ใดคือถือ
แต่ขี้ตมเนาะในแข้งนะ
ป่าบ่
จักไปลงขี้ตมอยู่ไส
เบิ่งนะหูเด้อ หวานแหนี่ นั่งนี่สิไปทางพีจะลุง
ให้ไปผม นางเบิ่งนี่กูหักอยู่กูโคตรโหเลยล่ะ
เบิ่งเด้อหน้าตาเด้อ
ไปเลย
อากาศมันครึ้มมื้อเช้าเนี่ยปวดหัวแล้วได้กับมันครึ้มเลย
น้ำเลิกๆนี่นี่น่ะ
ที่ตมเลิกน้ำแต่ถึงสิเลิก
ไปข้อมอยนะได้ลาสาวจูงไปนะ ยานเราตาต้องกว้างบอก เออน่ะน้องได้น้อยนะ เอาไว้ตัวลงเขา
บ่มาเพิ่นเล่าโทรบอกค่ะ บอก ข่าวบ่ให้มา
ตกน้ำอยู่กับพ่อค่ะ โอ้ยนี่
การรู้แล้ว
อ๋อแล้วคนโหร้านมาเห็นอย่างเขามาเลี้ยงโง่
เพลงนี้แหละน้ำน่ะเพลงนี้แหละ
เพลงนี้จะลงป่านนั้นเด้อ จุ่มเด้อ
การข้างเดียวบ่ทน
เออคำในหานมาขาดบ่เฮงเลยตึกเลย ทุกคนพวกกูแต่ที่แรกแล้วมากันนั้น หญ้าน่ะไหว ที่แรกนะ
ฮะ
ที่แรกเลยเขามาที่แรกนั่นเลยก้านหญ้านะไว้แล้วบ้านนี้ละก้านนี่หมดแล้ว มันบ่ให้มันเข้าหญ้านะ
โอ้ยมันจะเข้าก็ให้มันเข้าโลดแล้ว
ทำมันไปชน
ก็หือเอาละว่า
โอ้ยเอาแล้วคือนั่นน่ะ
อ๋ออะไรอีก
เออ
มืดมือ
เฮ็ดลิ้นอีกว่า
อ่า หาลิ้นกว่า
ตัวนั้นนั่นเอาไว้มันอ้อแม่แพ้ลูกซะ ตัวมันสิบ่แม่แพ้ลูกมันติดแล้วดอก ดองบ่วิด
นั่นเข้าอีกแล้ว
เด้
นั่น
นั่น
มันเป็นอะไร
นั่นนั่นคือกระตันน่ะ
คันตัวมันนั่น สิบ่ได้ลูกได้เต้านั่น อืม
บ่ได้เว้า
กัดเร็วๆกัดเร็ว
ได้ยินอยู่เด้อ เออ
คนยกมันอยู่ใส่ก็ยกอยู่แล้ว
น้อยก่อน
ๆโย่เว้าแนวนี้บ่ดินี่
มาแล้วพายุขอกินนั่นละ
อันนั้นแล้วลิ้นมากระแตตะเก้าเลยพิงแวะหีในปอนแหละบ่เห็นจักเคยหีในปอนหักเว้า เออโอ้ยว่าอันนี้ก็จังแม่นซาด หายเท่าใดไผยิงบ่ถือก็ได้ ขันมากระแต นั่น พิงแวะหีในปอนหายแต่เท่าใดคันยิงบ่ถือมันเป็นน้ำมึงหั่นละเว้าแหละ
อยู่พี่บ่ได้มีขี้ตม มีแต่พุ้นเหรอ
มันสิมีบ่มันไหลไปหมดแหละอยู่หั่น
อ่านบ่ได้ปลาเราได้เลยได้
เจ้าไหน ตู่ผู้เจ้าอยู่ก็ได้ ว่าเป็นสวรรค์งงโยกผ่านแล้ว ไปแม่ไปแม่ฟังเนี่ยผู้เจ้าเด้อผู้เจ้าเด้อป่าตายข้างมันที่เราจะมาจกคนเอาน้ำแข็งน้ำขาแสดงว่าเธอแต่เข้าป่าเฉยเลยนี่นะ
เอ้ยเอ้ยเอ้ยหามันกัดกู
โอ้อยู่ในใบตองก็กำแล้วแหละเนาะ
นั่นเต้นอ้อแล้วป้าแตน เอาในแม่เต้นอ้อแล้ว เออ
เฒ่าแล้วมันก็เลยล้น
พลาดพลาด เย็บก็ได้เด้อมองนี่เออ
พวกโผคุยบ่แข็งอันนี้แหละ
เอาถือแน่สิลงไปตึกปลานี่
ฮะ
เอาถือแน่เงินนี่
โอ้จังลอยเมื่อได้นี่
เด้อสิเมื่อไปหยัง
เออ
เมื่อแล้วเนาะ
ไหนพังได้เอาเอ้ย
ถ่ายคลิปกับ
เราจะมา แสดงกับ
เบิ้นถือปลาไปเลย
เบิ่งเนี่ยเป็นตะยานแนวมัดหนักกระดอเฮ็ดหลอกคออยู่นี่แม่ เจ้าอย่ามาเก่ง มันแนวมัดหนักแต่ค่อยเหลียวเบิ่งเบิ่งแน่
แนวเอาเราสลบแล้ว
เออ หุ่นมาเข้าไส้คักๆได้ค่อยเหลียวเบิ่งนี่
พี่มาแล้วไอ้พี่ของมา
ไปโลดไปโลดมึงมาจะดุ้งโลดมึงจะมาจมอยู่นี่มึงไปเลย
อืม
เจ้าโป๊ะเจ้าโป๊ะอยู่นี่ยันผู้ตี จ้องหาตายยังกระโดด
อืม ไปสิถือตีนเฮ้ย ผู้สะดุ้งไงนั่นเขาแห้งแล้ว คันเว้าคืออันนั้นนั่นดกอยู่ดอก
ดกได้
ดก
เออเออไอ้มดมด
คันหุ่นมาเข้าไส้แล้วดกแหละ
เอ้ย
มันยังบ่เหมยเดี๋ยวมันผู้นั้นยกผู้นี้ยกแล่นไปแล่นมาห่าน
ห่านห่านฮะเอ้าตัวบักใหญ่หนึ่งเนาะสะดุ้งขาดพี่น้องสะดุ้งขาดสะดุ้งลุ
คนดวงดีขายขี้ก็รวยเขาว่านะ
ปาดบ่มีก็ต้องเฮ้ย
แสดงว่าล้นแล้วนะมันบ่ดก
บ่บ่ปลาบ่ได้ถือหยังมาถือแต่หมอย
เอาหมอยเลยห
เออเอาหมอยมัดเนี่ย
ลงมาแม่นะก็หาหาไม้นะหอยหาไม้อันนั้นนะหอยไม้งาม
อย่าว่าบ่ดกเด้อทิมมอใส่ก็บ่แตะ
ว่าเจ้าเอาอันยางได้อันนะเอาไม้อันได้น้อยอันนั้นรถ
เธอน่ะเธอหญ้าน่ะ
หยุมเมาหยุมเมาหยุมเมา
ตัวใหญ่
ไปลงไปงมนี่นะเร็วคนสวยลงไป
กูจะซื้อหมู่บ้านนี่ก็บ่ฮู้
โอ้ยมันใหญ่เนาะ
อีหลีกูซื้อหมู่บ้านนี่น้ำใจก่อน
โอ้ยแม่เลยแล้วใส่คน
บ่มันได้ใช้กูเลยยังมีอยู่
งมหอยงมหอย
นะพูดอะงมเอางมเอาได้แต่นี่นะเอองมเอางมเอาโอ้ยกางเกงกระสันยันปิงเขาหามบ่กล้าลงงมได้นี่ยันปิงเขาก้น
ผู้ใดอยู่ผู้ใดอยู่ไกลอย่างนั้นแหละสิได้นะมันแหลนปานยังบ่เหมยเดี๋ยวนี้น่ะไปไปไปลงลงไปเก็บหอยเลยลงไปงมหอยไป
อยู่พอกิน
โน้ตเล็กน้อยบ่เจ้านี่แหละสิ
โอ้ยเด็ดรถมือได้เทวดาเอ้ย
ดื้อยังมาเล่นกินเลยเก็บไว้ด้วยตอนหา
โอ้ยเฮ้ยดอกอย่ามัดนะแม่จะลุกเฮ้ย
เก็บยังวะ
เอาเถอะแม่จะลุกตัวน่ะ
ไข่ที่อื่นกินเลยเอามาเก็บเอามาเก็บ
เอาเอาไปเก็บ
โอ้ยอย่ามาเล่นเลยอย่าโอ้ยขี้ฝุ่นเออขี้ฝุ่นมันอยู่ทางล่างนี่
เสียใจ น้องน้อยๆ
โอ้ไปกินมัน
นั่นถึงแล้วถ้าพุ่นเนาะ กันกั้นแล้วมันถึงแล้วมันบ่มันบ่ไปมันไปค่ามันค่าอยู่หั่นน่ะ
เออเพิ่นมาไปก่อน เพิ่นการเอ็ด นั่นอยู่
ฝ่ามือไปแล้วเข้าจะดูปลาสะอาดจนรู้
หมามันชุดพอแห้งแล้ว มันไปชุดนะฮัน มันคาดว่างพอแห้งแล้วไปก็ย่ามันเลยยางไปตื้อก็รถถ้ามันไปฮันน่ะ เออถ้าถ้าลานอยู่ป่าละมันแล้วมันไปสิไปเข้าป่า บ่ผู้ไปผู้เลยได้ อยู่นางอยู่หญ้าพุ่น
เด้แก้วหนัง
มันก็สิแลไปเบิด
ไหลนี่เด้อไหลโง่นี่เด้อ ไหลโง่เนี่ยฮะมากินอาหาร นั่น ไหลโง่เนี่ยโทนโอ้หามันมากินของนี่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  ไหลลงเนี่ย เออ
โอ้ยมันจะกินหยัง โอ้ยมาโทษบ่
บักโกยบักเกยบักหยังดูหันน่ะ
แล้วจะมาเอาหอยน้ำคอยเดินที่ไปดู
โอเคกองไว้นะ
เออห้าสิบใส่กับป้าคอย
กองไว้นะเดี๋ยวไปเอานะคะ เอาไปแกงมันมีหมูมันอยู่
แต่แม่ใส่
ของ
ป้า
ของสปามันต้องทำใส่โทรมา มาหามา
โอ้ย
มาพี่มาพี่ เออกูงมเนี่ยกูงมเอางมเอาเนาะ สู้กับเข้าบ้าน
นั่นดองอีกแล้วบ้าน
พูดไปเข้า
โอ้โห
นั้นบาทนี่พูด
โตนั่นแล้วโตมันขาดนี่แหละโตมันลุนี่ละ
แม่นความเจ้าป้าแตนเฮาเอาขึ้นแล้วแล้วมันดองน่ะ
อันนั้นอันอ่านั้นเราเอาขึ้นมือนะต้อง
เออแม่น เฮาบ่ฮู้จัก
ค่อยเห็นเขาค่อยเบิ่งในคลิป
เออ
เอาได้ปลาลายเขาจะเอาลอยจุ่มน้ำไว้ เออเขาจะว่ายกขึ้น มันยกขึ้นมันจะเห็นให้อันนั้นเงี้ยอย่างมันหรือสะดุ้งมันหรือบาดมันหรือผ้า
ตีงัวไปตีงัวให้เด้อ ทุยไหลโง่แน่ไหลโง่แน่ละไหลโง่แน่น่ะ ไหลไปไหลไป นั่นตัวนึงอยู่ก้นน่ะเออมันสิมากินอาหาร
อ้าวแหกรายการอยู่ได้บ่
ลูกขี่กูตก
อ่าไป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 
บอกเขาบอก บอกอยู่ที่ก็เลี้ยวไปมา มันจะไปขี่ไปบ้องอื่น ไปกับไผ่เนาะ
กินแนะนำน่ะ
แล้วพี่ก็กินแล้วเนาะ
ปลามันชนใบตองเนาะ ปลาเนี่ย มันบ่เข้าสะดุ้ง
ลงงูหอยแต่แล้วนะที่น้ำเบิ่งนี้บ่
บ่บ่ลงไปเอาไปให้ให้คนไป บ่จะเสื้อพอชอบเอาไปบุ
ไม่ได้ขึ้นไปเอาเฮ ตรงนี้ไปเอาแยง บ่เขาไปเฮือนลุงเขา เขาไปเอาแยง เอาปะลงมาเขา
ลงมาคลอไป
มาแล้วพี่น้องมาแล้วดังนั้น
ทีม ทีม คือไปเอาไม้ไป ไปเอาแห กูอยากขึ้นถือจมเว้ย เออ
เนอะเฮน้อยนี่ นี่นะไปทอดเนี่ย
เฮ้เฮ้น้ำลุงโทษไปเอาเลยไหมฮะ ไปเลยไหมฮะ
นี่จักสอก
โอ้ยจะทอดว่าลูกมันมา
โอ้ยที่จะดึงเดี๋ยว
งมได้
งมได้แห่นั้นค่ะติ
เออ
สมมติ
ว้ามึงเลยว่ะ
ใช่
บ้านแห่เป็นบ่ฮู้ค่ะ
โอ้ย
เอาแล้ว ไม่ได้
ยอด โอ้ยหมดแล้วยัดตีนเดี๋ยวปีนเพิ่นเหยียบตีน สั้นเนี่ย
ไหลคุยไหลไหล ลามาชวนไหลแล้วแล้วอันนั้น ไหลไปไหลไปมันจะมาหากินของคุยไหลไป
ทั้งหมดปลาทูมาก ข้าวกินนี่
เอาไม้น่ะตีมันไป
ฝากหน่อยดิ แจกกินดิ
ลูกค้าเขาได้หุ่นที่หุ่นงาม อย่าเฮ็ดไปหาน้ำมันเนี่ยฉันไอ้ไปหาเฮ็ดเลย
มาจอกก่อนมาจอกว่า โอ้ยมีอย่างวะเถอะกัน เจอตรงกับโทรศัพท์นี่ก็เถอะยุ่งละ
ไอ้ไปหาเฮ็ด
ใช่เนาะ จริงโง่เขาก็มีเพจซะด้วยสิ
ไปหาลงโลดด้วย
เฮ้ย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 
รถโคมรถโคมอย่างโง่ก็ได้
หาลงรอบมาเป็นโห่ปิ้งจับ
ทุลงทดลองดูว่ามีผีอยู่อ่ะ
โอ้ยปลารอดแห่เฮาอันนี้นะ
กูอยากกูหวานบ่แตกเลย โมไม่หยัง
มันแตกก็พอ
อืม กูอยากให้มันแตกเลย
เนาะ
กูอยากกูหวานบ่แตก
ระหว่าง
กูจึงหนังบ่
แตกเห็นเขาหวาน
บ่มีใบไม้วะ
เขาเอามาหวานเองนะ
มีใบไม้มีที่สวนนะ
หวานบอกบอมลองเบิ่งกันนะ นี่ ไอ้เหี้ยมาก มันโมเมนต์เห็นเลยกูดูว่าเห็น เห็นจับอันหวานนั่นล่ะ มันบ่เห็น
ได้สึกยาน้ำหน่อย
ไม่เอา
ปลาขาวเนาะ เออเป็นปลาขาวเนาะ เป็นปลาขาวบ่
จะได้จะได้ส่งส่งรุดได้
นอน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 ให้เออ ยิงไปพูนด้วยหันนอน
ลาบ่อยู่เฮ้ย
ปลาลูกแห่เฮานี่มันรอด
อันนี้ลงไปทดลองหอยดู
โอ้ยพ่อพี่นะ
รุ่นน้ำก็รอด
ปลาหยัง
มันจำลงไป
ไปเลยมึง
ให้เจะดุ้งน้อยมาแน่นี่
มันต้นโลที่เน่าแผล
โอ้แหงอเหมางอเหมา แหว่า งอเหมางอเหมาว่า สะดุ้งบ่ถึก อันน่ะ ปลามันอยู่ในใบตอง ปลาส้นใบตอง คลิปนี้ก็ไว้ที่นี้แหละครับฝาก กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้พี่น้องเด้อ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  สวัสดีครับ